สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ToNCe Channel ครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปคุยก่อนเกมนะครับ ในวันนี้มันก็จะมีเกมการแข่งขันที่เป็นพรีเมียร์ลีกแล้วก็มี FA คัพหนึ่งคู่ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะมีอีก 5 คู่ในวันนี้นะครับ โดยที่เป็นคู่6โมงครึ่ง1คู่ คือคู่ระหว่างฟูลแลมเจอกับลีดยูไนเต็ด ส่วนอีก 4 คู่จะเป็นคู่ที่เตะ3ทุ่มในวันนี้ จะมีเบรนท์ฟอร์ดเจอแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซเจอเอเวอร์ตันเลสเตอร์เจอวูฟแฮมตันแล้วก็ลิเวอร์พูลก็จะเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยก่อนเกมกันนะครับ ว่าแต่ละทีมมีความพร้อมอะไรบ้าง ใครขาด ใครเจ็บ ใครโดนแบนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกัน แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มกันนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วย เพื่อที่คนอื่นๆ จะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ใครที่สนใจติดต่อโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้นะครับ ผมรับอยู่นะครับผม ช่วงนี้ก็ยังไม่มีงานนะครับ ก็จะเป็นอีเมลนะ toncecontact@gmail.com นะครับ ฝากด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคู่แรกกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการแข่งขันคู่เมื่อคืนก่อนเป็นคู่ที่อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันซึ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีก คือเกมนี้อาร์เซนอลน่ะต้องทำแต้มทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้ เพราะว่าจะมีโปรแกรมที่จะต้องเจอกัน แต่ว่าปัญหาคืออาร์เซนอล ดันไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน3-3ครับ โดยที่อาร์เซนอลน่ะโดนเซาท์แฮมป์ตันยิงตั้งแต่1นาทีจากอัลคาราสนะครับผม แล้วก็นาทีที่ 14 เนี่ยเด็กเก่าของอาร์เซนอลเนี่ยทริโอวอลคอตเนี่ยก็ยิงให้เซาท์แฮมป์ตันขึ้นนำอาร์เซนอลเนี่ย2-0แล้วก็เป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ไล่ให้อาร์เซนอล ตีไข่แตกมา1-2 จบครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลโดนเซาท์แฮมป์ตันนำ2-1ส่วนในครึ่งหลังเนี่ยก็เป็นทาง เซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมเยือนเนี่ย ทำประตูขึ้นนำ3-1อีกครับโอ้โหคืออาร์เซนอลเนี่ยแฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะเซ็งแล้วในจังหวะนี้นะแต่ก็ได้มาร์ตินโอเดการ์ดกับบูกาโยซากาไล่ตีเสมอให้เป็น2-3โดยมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็บูกาโยซาก้ายิงนาทีสุดท้าย3-3ครับผม ก็จบเกมไปในสกอร์นี้3-3ทำให้ในตอนนี้อาร์เซนอลโอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยเริ่มจะเสียวๆมากขึ้นกว่าเดิมอีก คือตอนนี้หลังจากเสมออาร์เซนอลก็เก็บได้แค่แต้มเดียวจาก74แต้มก็จะมาเป็น75แต้ม แล้วก็แข่ง32นัดเหลืออีก6เกมนะครับ ทำให้ทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป5แต้มแต่ว่าแข่งมากกว่าถึง2นัดแล้วก็มีโปรแกรมที่จะเจอกันอีกนะ โอ้โห ผมว่า บันเทิงแหละคราวนี้ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แข่งไปแล้ว30เกมนะครับแล้วก็มี70แต้มคือถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอาชนะอาร์เซนอลในนัดตกค้างได้ก็จะมี73แต้มแล้วก็ยังห่าง2นัดถูกไหมครับอันนี้2นัดแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บ6แต้มก็จะเป็นได้เป็น9แต้มก็จะมี79ห่างอาร์เซนอล4แต้มเลยนะครับคือถ้าแข่งเท่ากันหมดแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะรวดเนี่ย จะห่างอาร์เซนอล4แต้มนะครับโอ้ คือ น่าเสียดายแทนแฟนบอลอาร์เซนอลนะสำหรับความคิดผมนะ นำมาตลอดแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เผลอๆถ้าอาร์เซนอลไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ยังมีลุ้นอยู่นะ ยังมีลุ้นยาวๆถึงท้ายฤดูกาลเลยสนุกสนุกเอาเรามาดูเกมในวันนี้กันบ้างเดี๋ยวผมจะเริ่มที่พรีเมียร์ลีก5คู่ก่อนนะครับเพราะว่ามันเตะก่อนคู่ FA ครับเนี่ยเขาจะเตะ 4:45 มันเป็นคู่ดึกเลยนะครับ คู่ 6:30 นะครับฟูลแลมจะเปิดบ้านเจอกับลีดยูไนเต็ด โดยที่ในวันนี้ทั้ง2ทีมก็มีนักเตะตัวหลักบาดเจ็บอยู่นะเอาไปที่ฟูลแลมเจ้าบ้านก่อนจะมีอเล็กซานดรามิโตวิชครับติดโทษแบนที่โดนใบแดงนะครับส่วนนักเตะบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีโลวงโคซาวาแบ็กซ้ายนะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บ มาที่ลีดยูไนเต็ดกันบ้าง ลีดยูไนเต็ดเนี่ยมีแพทริกเบมฟอร์ดที่บาดเจ็บนะครับแล้วก็มีสจวตดัลลัสแล้วก็มีตัวเก่งอย่างไทเลอร์อดัมก็บาดเจ็บนะครับผม ผู้เล่นที่สามารถลงได้ในเกมนี้นะฝั่งฟูลแลมก่อนผู้รักษาประตูแบนเลโน่ครับส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนเนี่ยจะเป็นทิมลีมแล้วก็อาดาลาบิโอครับผมส่วนแบ็กขวานี่เป็นเคนนี่เตเต้แบ็กซ้ายนี่แอนโทนีโรบิสันนะครับ กองกลางตัวรับ2คนเนี่ยคาดว่าจะเป็นแฮร์ริสันลีดแล้วก็เจ้าบาลินยา ส่วนกองกลางตัวรุกเนี่ยเป็นเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างอันเดสเปเรล่าครับผม ปีกขวาบ๊อบบี้ลีดปีกซ้ายเป็นวิลเลียมแล้วก็กองหน้าคือคาร์ลอสเวเนซุยุสนะครับ ส่วนฝั่งลีดกันบ้างลีดยูไนเต็ดเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยคาดว่าจะเป็นเอียมเมสซิเย่นะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนเนี่ยจะเป็นปาสกาลสเตายืนคู่กับโรบินคอก แบ็กขวาลูกไอยิงแบ็กซ้ายเนี่ยจูเนียร์ฟิปโปกองกลางตัวรับ2ตัวเนี่ยการขาดไทเลอร์อดัมก็จะมีมาร์คโลคาแล้วก็เบสตันแมคเคนนี่นะครับที่ประจำการอยู่ตรงนั้น กองกลางตัวรุกเนี่ยเป็นเบนดินอารันสันครับ ปีกขวาแจ็คเฮริสันปีกซ้ายลุยส์ซานิซาร่าและกองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นโรดิโก้นะครับ ก็ ตอนนี้ทั้ง2ทีมมีอันดับห่างกันมากเลยฟูลแลมอยู่อันดับ10ส่วนลีดยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในโซนหนีตกชั้นอยู่อันดับ16ครับ นำอันดับ18ที่เป็นโซนหนีตกชั้นแค่2แต้มครับ คือลีดยูไนเต็ดมี29อันดับ18อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยมี27แต้มห่างกันแค่2แต้มนะครับน่ากลัวส่วนฟูลแลมเนี่ยน่าจะลอยลำแล้วไม่ได้ลุ้นแล้ว อยู่กลางๆแล้วครับอันดับก็น่าจะไม่เกินเนี้ยผมคิดว่า ลีดยูไนเต็ดเนี่ย น่าจะกระตือรือร้นกว่านะครับผม และคือฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฟูลแลมเนี่ยไม่ดีเลยครับ คือสามารถเอาชนะได้แค่เอเวอร์ตันครับ นอกนั้นเนี่ยคือแพ้รวดเลย ส่วนลีดยูไนเต็ดเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ ไม่ต่างกันมาก ชนะ 2 แพ้ 3 ครับ คือชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ชนะวูฟแฮมตันแต่การแพ้ของลีดยูไนเต็ดเนี่ยแพ้ทั้งลิเวอร์พูลทั้งอาร์เซนอลนะครับ ผมคิดว่า มันก็เป็นทีมใหญ่นะที่ไปแพ้นะน่ามีโอกาสนะ ถึงนั้นเนี่ยจะบุกไปเยือนนะ ผมว่า ลีดน่าจะเข้าทางเอาลีดบุกไป เฉือนฟูลแลมแล้วกัน2-1นะความคิดผม เดี๋ยวเรามาดูที่คู่3ทุ่มกันบ้างเดี๋ยวคู่3ทุ่มผมขอเจาะจงที่คู่ลิเวอร์พูลนะเพราะเป็นทีมใหญ่นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ตอนนี้นักเตะของลิเวอร์พูลที่ขาดจริงๆอ่ะมีข่าวล่าสุดคือโรเบโต ฟิร์มิโนนะครับได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนคนที่เจ็บอยู่แล้วอย่างนาบิเกต้าสเตฟานบาเซติกหรือว่าคาวินเลมซี่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับมี 4 คนตอนนี้ที่มีรายงานว่าบาดเจ็บ ส่วนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่ยาวเลยนะครับ ผมจะไล่ <laughs> มันเยอะมากเลยนะชีกูยาเต้คิดวูดกุสตาโวซาคาป้าโอมาริชาร์ดเซิร์ตออยเย่วิลลี่โบลี่ดีนเฮนเดอร์สันแจ็คโคแบกจูเลียนเบงโคเน่แล้วก็ไลอันเยสนะครับโอ้โหเจ็บเยอะเลยสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูความพร้อมของทั้งสองฝั่ง ก็อย่างว่าลิเวอร์พูลมีตัวเจ็บแต่ว่ามีโรเบโตฟิโนก็คือเขาก็ไม่ได้ใช่ตัวหลัก พูดง่ายๆคือตัวจริงของลิเวอร์พูลในตอนนี้คือไม่มีเจ็บเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเวอร์จิลฟันไดกับอิบราฮิมาโคนาเต้เนี่ยก็ยังพร้อม ส่วนแบ็กซ้ายแอนดี้โรเบสันก็พร้อม แบ็กขวาที่ ล่าสุดเนี่ยเป็น invert full back นะเขาเรียกถูกไหมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับพร้อมเหมือนกัน กลางรับเนี่ยอย่างฟาบินโยก็พร้อมส่วนเซนเตอร์มิดฟิลด์เนี่ยจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็น่าจะลงคู่กับเคอร์ติสโจนนะในช่วงนี้นะครับ หรือไม่ก็เป็นฮาวิเอเลียตนะ ส่วนกองหน้า 3 ตัวเนี่ยโมเมดซาร่าโคดี้กัปโปกับเดียโกโจต้าหรือว่าจะเป็นดาวินนุนเยสนะครับตอนนี้ก็พร้อมนะครับผม ก็มารอดูผมคิดว่าโจต้าน่าจะได้ลงว่ะนุนเยสตอนนี้ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับไปฝั่งทีมเยือนกันบ้างทีมเยือนในผู้รักษาประตูเนี่ยคงจะต้องเป็นเคเลอร์นาบาสเหมือนเดิมนะครับส่วน ถ้าตามแผนเดิมเนี่ย นอตติงแฮมฟอเรสต์เขาเล่นเซนเตอร์3คนก็น่าจะเป็นสกอตแมคเคนนามูซาเอนดิเก้แล้วก็เฟลิเป้นะครับส่วนวิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นเลนันโรดี้วิงแบ็กขวานี่เป็นเนโก้วิลเลียมครับ กองกลางตัวรับเนี่ยจะเป็นดานิโลกับเลโมฟูเลอร์นะครับกองกลางตัวรุกเนี่ยเป็นมอร์แกนกิฟไว้ส่วนหน้า2ตัวเนี่ยจะเป็นไทโวอาโวนิยี่แล้วก็เบนเนนจอห์นสันนะครับผมถ้าเราดูตามฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยแม้ว่าลิเวอร์พูลจะฟอร์มช่วงหลังจะขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ถ้าดูสถิติในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่ามันก็เข้าทางลิเวอร์พูลหมดนะครับส่วน Nottingham Forest ฟอร์มช่วงหลังเนี่ย5นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอได้แค่วูฟแฮมตันนอกนั้นแพ้รวดนะครับเกมล่าสุดก็คือเปิดบ้านแพ้แมนยู2-0นะครับ ผมคิดว่าในเกมนี้ไปทางฝั่งลิเวอร์พูลแล้วกันเอาถล่มสัก4-0ผมว่าทำได้นะลิเวอร์พูล 4-0 นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในเกมนี้ส่วนอีก3คู่ที่เหลือนะเป็นเบรนท์ฟอร์ดเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดแอสตันวิลล่านะครับ เบรนท์ฟอร์ดแอสตันวิลล่าเนี่ยผมคิดว่าอันดับในตารางตอนนี้คือสูสีกันคือแย่งพื้นที่ยูโรปาลีกกันอยู่นะครับแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับ6ส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ9ครับ แอสตันวิลล่ากับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มจะต่างกันลิบลับเลยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย5นัดหลังสุดไม่ชนะใครครับเสมอ2แพ้3นะครับ ส่วนแอสตันวิลล่า5นัดหลังสุดเนี่ยชนะรวดครับบอกเลยโคตรโหดครับทีมของอูไนเอเมรี่นะถ้าดูตามเนื้อผ้าแล้วเนี่ยผมคิดว่า เอาเป็นแอสตันวิลล่าบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดเฉือน2-1เลยออลลี่วัตกินยิง2ลูกอีกนะส่วนคู่ต่อมาคริสตัลพาเลซกับเอเวอร์ตันนะครับผม คริสตัลพาเลซกับเอเวอร์ตันเนี่ยตอนนี้คือ ทั้ง2ทีมเนี่ยเอเวอร์ตันอยู่ในโซนหนีตกชั้นอยู่อันดับ17ส่วนคริสตัลพาเลซอยู่อันดับ12นะครับ ถ้าดูตามคะแนนแล้วคริสตัลพาเลซน่าจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยตอนนี้ต้องลุ้นหนีตกชั้นเลย5นัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซเนี่ยชนะ3แพ้2ส่วนเอเวอร์ตันนะครับทีมเยือนเนี่ย ชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับถ้าดูตามอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ ฟอร์มการเล่นของเอเวอร์ตันแล้วก็นักเตะของเอเวอร์ตันเนี่ยเจ็บเยอะนะครับของเอเวอร์ตันนักเตะที่เจ็บเนี่ยตอนนี้มีเบนกอฟฟี่อามาดูโอนาน่านะครับซิมุตโคแมนโดโทซินรูเบนเวนเก้โดมินิกคันเวิร์ตเลวินก็เจ็บนะครับส่วนอับดุลไลดูกุลี่ก็ติดโทษแบนแล้วก็อินิซ่ากานาเกก็ติดโทษแบนครับคือตัวหลักติดโทษแบนเยอะ ส่วนของคริสตัลพาเลซเนี่ยก็จะขาดตัวหลักเหมือนกันจะมีวินเฟสซาฮานะครับแล้วก็นาซาเดียลคายที่ได้รับอาการบาดเจ็บในตอนนี้นะครับผมถ้าดูอย่างนี้แล้วถึงแม้คริสตัลพาเลซจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วแล้วก็ขาดวินเฟสซาฮาไปอีกนะแต่มันก็ยังมีตัวรุกอย่างโอลิเซ่หรือว่าเอดูอาร์หรือว่าจอร์แดนอายูนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันก็เจ็บเยอะผมคิดว่าเป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซแล้วกันสามารถเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันได้ 2-0 นะครับ นี่ความคิดผมนะ <laughs> คู่ต่อมาคู่สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกในวันนี้นะครับก็จะเป็นเลสเตอร์เจอกับวูฟแฮมตันครับผม เลสเตอร์ตอนนี้เนี่ยวิกฤตหนักเลยอยู่อันดับ19แล้วก็ลุ้นหนีตกชั้นอยู่ส่วนวูฟแฮมตันอยู่อันดับ13ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับเจ้าบ้านเลสเตอร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมีเยอะเลยจอห์นนี่อีแวนเวสเตอร์การ์ดฮาวิบานริคาโดเปเรล่าไลอันเบอร์ทานแล้วก็เจมส์จัสตินครับส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตันเนี่ยก็จะมีเดียโก้คอตต้าก็ยังเจ็บอยู่ซาซาคาราสิตนะครับบูบาคาตาโอเล่แล้วก็ซิกินโยนะครับ4คน ผมคิดว่าฟอร์มอย่างเงี้ยคือเลสเตอร์เขาก็ต้อง เอาให้ได้นะแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะได้ตอนเนี้ย คือนัดนี้ผมว่าน่าจะเข้าทางเลสเตอร์นะเลสเตอร์ปัญหาคือ5นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มไม่ดีเลยเสมอได้แค่เกมเดียวเสมอเบรนท์ฟอร์ดนอกนั้นแพ้รวด ส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มอยู่กลางๆครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับแล้วทีเด็ดคือการเปิดบ้านเอาชนะเชลซี1-0แล้วเกมล่าสุดก็คือเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด2-0แต่ปัญหาคือเกมเยือนของวูฟแฮมตันเนี่ยคือเกมเยือน3นัดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอ1แพ้2ครับ เนี่ยแล้วครั้งนี้ก็คือมาเล่นเกมเยือนด้วยผมให้ไปทางฝั่งเลสเตอร์แล้วกันเอาเฉือน1-0นะครับ <laughs> ความคิดผมนะ ต่อมาเราไปดูเกม FA คัพในวันนี้ซึ่งมีเกมรอบรองชนะเลิศนะครับจะเตะที่เวมบลีย์นะครับในวันนี้ คือในเกมนี้เนี่ยจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผม โดยที่ทั้งสองทีมเนี่ย มันบังเอิญมากเลยครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี้ยอยู่อันดับ2ของตารางเหมือนกันแต่ว่าคนละลีกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่แชมเปี้ยนชิพส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่พรีเมียร์ลีกครับผมแล้วก็สถิติหลังสุดเนี่ย5นัดหลังสุดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะ4แพ้แค่นัดเดียวคือบุกไปแพ้เบิร์นลี่2-0นอกนั้นเนี่ยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะนอริช 1-0 ชนะวีแกนแอตเลติก 1-0 ชนะคาร์ดิฟซิตี้ 4-1 แล้วก็ชนะบริสตอลซิตี้1-0ส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครครับเป็นการชนะลิเวอร์พูล 4-1 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน 4-1 ชนะไบเยิร์นมิวนิก 3-0 ชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-1 แล้วก็เสมอไบเยิร์นมิวนิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดเนี่ย1-1ครับ เราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าฟอร์มจะใกล้เคียงกันแต่ว่าลีกมันคนละลีกนะยังไงแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นต่ออยู่หลายขุมแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ปัญหาของแมนซิตี้เนี่ยในทีมเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับมีรายงานว่านาธานอาเก้เนี่ยมีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ไม่แน่ว่าอาจจะได้พักแล้วก็ให้คนอื่นลงเล่นแทนนะเพราะว่า squad depth ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมันมากแล้วนะครับมันสามารถหมุนเวียนกันได้หมดไง ส่วนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเจ็บถึง5ตำแหน่งนะครับผมก็จะมีเบนออสบอร์นเลียนบิลรี่แจ็คโอคนิลแล้วก็เลียนเดวี่นะครับแล้วก็เอนดาสติเวนนะครับที่มีการบาดเจ็บนะของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเจ็บเยอะ ส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยวันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีการ rotation สลับกับตัวจริงแต่ก็ยังพลาดไม่ได้นะยังไงก็ต้องเก็บให้มันเรียบนะครับผม ผู้รักษาประตูเนี่ยก็คงเป็น ไม่แน่อาจจะเป็น ตัวสำรองก็ได้นะส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็น่าจะหมุนเวียนในระหว่างตัวจริงหรือตัวสำรองก็เหมือนเดิมนะ ฮาแลนด์ก็อาจจะได้ลงมาล่าตาข่ายเพื่อทำสถิตินะครับผมก็ประมาณเนี้ย ผมคิดว่าเกมนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยน่าจะถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้เอาสักเท่าไหร่ดี คิดว่าเชฟฟิลด์จะยิงได้ไหมผมคิดว่ายิงไม่ได้นะผมว่า 3-0 ไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเชฟฟิลด์ไป3-0สมมติว่าถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะแล้วก็ไปรอเจอคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันนะครับแล้ว แมนยูเนี่ยถ้าชนะไบรตันไปได้จะเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ในรอบชิง FA ครับนะครับเราไม่ได้เห็นมานานแล้วนะแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ในรอบชิงนะครับไม่ได้เห็นมานานแล้วก็ต้องรอดูนะครับ โอ้โห แค่คิดก็เสียวสันหลังแล้วนะสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> เอาล่ะก็จะประมาณนี้สำหรับ การคุยก่อนเกมของเรานะครับผมก็ น่าจะจบลงไว้เท่านี้ผมว่า วันนี้เราก็จะได้ดูบอลกันสนุกหน่อยนะมีทั้งลิเวอร์พูลนะครับที่เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็แมนซิตี้นะมันอาจจะไม่ใช่คู่ใหญ่แต่ว่าไม่ใช่คู่ใหญ่เจอกันแต่ว่ามันทีมใหญ่เตะมันก็น่าจะสนุกอยู่ ยิงกันมัน นะครับก่อนจะจากกันวันนี้ก็เดี๋ยวขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง ToNCe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นแล้วก็อีกเรื่องนึงถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจจะติดต่อโฆษณานะครับให้ช่อง ToNCe รีวิวให้ก็สามารถทักมาที่อีเมลนี้ได้ครับ toncecontact@gmail.com นะครับผมจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างไว้ให้นะครับผม ก็ฝากด้วยครับส่วนคลิปในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ